ท่านเกษตร จังหวัด เกษตรอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนตลอดจน ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับผมในนามของผู้จัดการโครงการ ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี 2563 ในวันนี้นะครับ ผลไม้อะโวคาโดนะครับตลอดจนสินค้าการเกษตรในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาได้รับความสนใจและมีการปลูกและพัฒนาองค์ความรู้ด้าน การขยายกิ่งพันธุ์อย่างหลากหลายนะครับนับว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ทั้งด้านคุณค่าและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีนะครับ มีตลาดรองรับและมีความต้องการของผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะทานผลไม้สดแล้วยังนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับ อบต.รวมไทยพัฒนาได้เล็งเห็นความสำคัญของ การส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ของพืชทางการเกษตร และผลไม้อะโวคาโด รวมกันพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านการเกษตร และ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมและซื้อสินค้า จึงมีการจัดกิจกรรม หลากหลายชนิดอาทิเช่น การประกวดต่างๆการแข่งขันกีฬาสากล การประดับตกแต่งจุดสำคัญภายในงาน เพื่อเป็นการกระตุ้น ให้ผู้สนใจทั่วไป อยากเข้ามาเที่ยวชมในงานนะครับรวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมการตลาดสู่การจำหน่ายสินค้าในชุมชนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงได้จัดโครงการเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี 2563 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตอะโวคาโดคุณภาพสูงสู่การเกษตรผู้ปลูก 2. เพื่อเพิ่มพื้นที่และช่องทางการจำหน่ายสินค้าการเกษตรสินค้าโอท็อปและสินค้าพื้นเมืองในชุมชน 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนามีรายได้เพิ่มขึ้น 4. เพื่อกระตุ้นภาวะเศรษฐกิจและธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธี ในวันนี้ประกอบด้วยท่าน นายอำเภอพบพระนะครับ ท่านนายกอบต.พบพระ เกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ แล้วก็หัวหน้าส่วน ราชการต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติตลอดจนเกษตรกรผู้ปลูกพืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับได้มาเข้าร่วมในงานนี้นะครับ การจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ ท่านนายอำเภอ เกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโด แล้วก็เกษตรกร ทุกท่านนะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ได้กล่าวเปิด โครงการเทศกาลอะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี 2563 ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน นายก อบต.รวมไทยท่านวิชิต ท่าน เกษตรจังหวัดท่าน คลังจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับ ทางทีม ไม่ว่าจะเป็นทาง หน่วยทหารท่านปศุสัตว์นะครับแล้วก็ท่านท้องถิ่นอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ท่านเกษตรพื้นที่สูงนะครับแล้วก็ ผมอยากจะเอ่ยนามทุกท่านนะครับแต่ณเวทีนี้คงต้องได้เท่านี้แล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้กล่าวนามที่ผู้ที่เข้าร่วมมีท่านผู้กำกับมาด้วยนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าวันนี้สำคัญที่สุดคือพวกเราพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอพบพระรวมถึงพี่น้องเกษตรกรจากต่างพื้นที่เท่าที่ผมทราบมีพี่น้องเกษตรกรจากทั้งชุมพรสงขลา แล้วก็เพชรบูรณ์แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่มีความสนใจในอะโวคาโด ผมเรียนกับทุกท่านไว้อย่างนี้ว่า ท่านไม่ผิดหวังแน่ครับ วันนี้ท่านมาถึง จุดที่มีการเพาะปลูกหรือนำพันธุ์อะโวคาโดดีๆหลายๆพันธุ์มาให้ท่านได้ ชิม แล้วก็ได้ลิ้มลองแล้วก็ได้นำกลับไปปลูกด้วยนะครับ มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นชม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยนะครับท่านเกษตรจังหวัดที่ได้กรุณาเป็นแม่แรงใหญ่นะครับท่านเกษตรอำเภอของผมก็มาช่วยพวกเรานะครับ ทำให้งานของอะโวคาโด วันนี้ผมเรียนว่าเราจัดกันเป็นครั้งแรก แล้วผมเห็นถึงความตั้งใจของท่านนายกรวมถึงพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระทั้ง5ตำบล มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับให้ยิ่งใหญ่ เพื่อประกาศ ถึงความเป็นเมืองหลวงของอะโวคาโด ในพื้นที่ของ อำเภอพบพระนะครับ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าพวกเรามีพื้นที่นะครับในส่วนของเรามีพี่น้องที่ร่วมกันปลูกอะโวคาโดในพื้นที่ประมาณ500กว่ารายนะครับมีพื้นที่แปลงผสมผสานจำนวน 5,000 กว่าไร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เราเก็บเกี่ยวประมาณ 1,000 ไร่ จริงๆ เราเคยใช้ในเรื่องของเมล็ดในการเพาะปลูกก็มาได้ทางเกษตรพื้นที่สูงได้มาช่วยนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา ปรับปรุงแล้วก็เข้ามา ส่งเสริมรวมถึงมาแนะนำให้พวกเรามีการปลูกแล้วก็ทำให้อะโวคาโดมีคุณภาพที่ดี เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับ มี เขาเรียกอะไรความ นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนอะไรไขมันดีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็จะทำให้พวกเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น การจัดงานในวันนี้ท่านนายกได้กล่าวรายงานมาแล้วนะครับวัตถุประสงค์หลายๆอย่างเป็นการส่งเสริมพี่น้องของเราเองในพื้นที่ในเรื่องของการเพาะปลูก ยังมีในเรื่องของการเสวนา เชิงวิชาการ ในเรื่องของอะโวคาโดนะครับมีกิจกรรมดีๆ ที่พวกเราตั้งใจกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดธิดาอะโวคาโด การ แข่งขันทานอะโวคาโดนะครับกีฬาก็จะมีฟุตบอลที่มีการแข่งขันกันนะครับมีกิจกรรมดีๆหลายๆอย่างพืชผลผลไม้ในพื้นที่อำเภอพบพระผมเรียนอย่างนี้ว่าของเรามีการปลูกพืชหลากหลาย นะครับวันนี้ท่านจะได้มาเยี่ยมชมในเรื่องของอะโวคาโดยังเห็นทุเรียน ยังเห็นผลไม้อีกหลายๆอย่างในบริเวณงานแห่งนี้นะครับก็ต้องชื่นชมท่านนายกรวมถึงท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรอำเภอรวมถึงพี่น้องเกษตรกรของพวกเรานะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ จัดกิจกรรมในวันนี้ให้ยิ่งใหญ่แล้วก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องนะครับ ที่ได้รับฟังรับชมหรือรู้ข่าวสารจากไม่ว่าจะเป็นสื่อใดนะครับงานของเรามีตั้งแต่วันนี้วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 นะครับให้พวกเราได้กรุณามา เยี่ยมชมนะครับแล้วก็มา ชิมมาชมแล้วก็มาช็อปกันในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า เราน่าจะประกาศตัวเป็นเมืองหลวงของอะโวคาโดได้ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้นะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีความตั้งใจแล้วก็มาช่วยกันสนับสนุนให้กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ จังหวัดมาร่วมกันนะครับในการสร้างสรรค์ ผลผลิตดีๆในพื้นที่ของพวกเราในวันนี้นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดโครงการเทศกาล อะโวคาโดตำบลรวมไทยพัฒนาประจำปี 2563 ณ บัดนี้ครับ
ครับก็ขอบคุณท่านนายอำเภอพบพระอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดเทศกาลอะโวคาโดและสินค้าเกษตรในตำบลรวมไทยพัฒนานะครับลำดับต่อไปจะ ร่วมนะครับตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเปิดนะครับเทศกาลอะโวคาโดและสินค้าทางการเกษตรตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่าน สมพงษ์ ฟุ้งทวีวงศ์นะคะ ท่านนายอำเภอพบพระนะคะ ท่านวิชิต อำพลรุ่งโรจน์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา และท่านจันทิราบวรรัตน์สุภา ท่านเกษตรจังหวัดด้านหน้าค่ะ เพื่อทำการตัดริบบิ้น และร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับได้ เปิดนะครับเทศกาลอะโวคาโดและสินค้าเกษตรนะครับอำเภอพบพระอย่างเป็นทางการนะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ขอบคุณครับท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็